ยที่ไม่คิดหวังอะไร เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้คน ต่อไป วันนี้ก็ ขอบคุณพระอาจารย์ถนอมนะคะ และก็ทุกท่าน เราก็มี อาจจะได้ร่วมบุญกันมาเนาะ ถึงได้มาเจอกันในวันนี้ จ้ะเจ้าเพชรก็มี คำพูดแค่นี้ส่งต่อเนาะ
ครับ ยังไม่รู้เหตุการณ์อาจารย์ถามเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียวจะมาสัมภาษณ์นะฮะรู้สึกว่าเรานี่รู้สึกจะเรียนเนี่ยเป็นพระเอกของในห้องเลยวันนี้ รอบนี้เพราะว่ามีอะไรนะ
พระเอก
มีพอพูดไปปุ๊บเอ๊ะแต่ว่ามีเสียงกุมารทองอยู่ข้างหลัง ไม่ทราบว่าตอนที่พูดออกมาถามออกมานี่เป็นยังไงบ้างนะฮะ
มีร่างกุมารทองแฝงอยู่ไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้ แกคง
<laughs> ที่แซวเล่นนะ พระอาจารย์อยากบอกว่าที่การได้พูดคุย ในห้องต่างๆเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆได้มองเราอย่างเงี้ยมีความรู้สึกยังไงไหม
ก็อาจจะเป็นตัวแปลกประหลาดตัวหนึ่งเนาะ มนุษย์ต่างดาวที่ได้ชื่อใหม่ จ้ะ ก็ ไม่รู้จะทำไงอะเนาะ แล้วก็ได้แต่น้อมรับ เขาเข้ามาดี ก็
ครับ
ได้แต่
ในใจนั้นไม่ได้มีอะไรใช่ไหมแต่รหัสเราเป็นแบบนี้
ไม่ จ้ะ
วาสนาเราเป็นแบบนี้
ก็
ครับ
แม่หรือว่ายายนนท์เนาะ
ครับ
ก็ไม่ได้ติเตียนอะไรกับเขา
ครับ
บางทีเขาก็อาจจะซุกซนไปนิดนึง
ครับ
อาจจะไม่รู้ เรื่องโลกมนุษย์มากเท่าไหร่
ครับ
ไม่รู้จะทำไง ก็จำเป็นต้องยอมแล้วล่ะ <laughs> จ้ะ
<laughs> การยอมเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุด ที่จะไปสู่สิ่งที่เปลี่ยนแปลง
ก็ขอ ทางสร้อยเพชรหรือองค์ไหนก็ตามแต่เนาะ ก็ขอมาในทิศทางที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกัน จ้ะ
โอเคสาธุ
สาธุโมทนาด้วยนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่สัมผัสได้ถึงความตั้งใจดีของพี่นะขอบคุณมาก
ค่ะ ก็มาเรียนที่นี่ก็เมื่อตอนเย็นก็ยังคุยกับแฟนอยู่ว่า ทำไมรู้สึกมาที่นี่แล้วมันมีแต่พลังบวก รู้สึกว่าแบบ คือไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะ คือทุกคนเป็นกันเองหมดอะไรเงี้ยเพราะปกติเราจะไปเจอที่ที่แบบพอไปเรียนปุ๊บ มันก็จะมีการแบ่งแยกรุ่นพี่รุ่นน้อง อันนี้ถิ่นเธอ อันนี้ถิ่นฉันไง แต่มาตรงนี้ตั้งแต่ก้าวเข้ามาครั้งแรกเนี่ย อาจารย์จำรัดใช่ไหมคะพ่อครัว คือแบบทุกอย่างต้อนรับดีมาก กินข้าวหรือยัง กินเยอะไหม ต้องกินให้หมดนะ ต้องกินแบบ ต้องเบิ้ลนะห้ามเหลือนะอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งแต่จุดที่ก้าวเดินเข้ามาค่ะ แล้วก็มาเจอพระอาจารย์ที่แบบ ท่านทำแบบทุกอย่างอะ ทุกอย่างที่แบบ ไม่เคยเห็นใน พระที่ต้องมานั่งทำสวนรดน้ำต้นไม้มา ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังคุยกันว่าแบบ คือไม่เคยเจอแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันมีแต่พลังบวกแล้วมันมีอะไรให้เราแบบ ต้องปรับปรุงนิสัยตัวเองอีกเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก่อนอื่นต้องขอกราบ ขอบพระคุณนะครับ พระอาจารย์ถนอมนะครับรุ่นพี่และทีมงานที่นี่ทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะผม ไม่รู้จัก ถอดรหัสชีวิต ผมมาเรียนมาโหราศาสตร์เรียนตัวเลข7ตัวเก้าฐานเรียนตัวเลขมาหลายที่มาก สมาคมโหราศาสตร์แห่งประเทศไทยทุกอย่างผมเรียนหมดเลยครับ เรียนมาค่อนข้างเยอะมาก แล้วไม่ได้ใช้เลย บอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับว่า เรียนแล้วนำไปใช้ฝึกบ้างครับไม่งั้นมันจะลืมหมดเลยครับ ผมมารู้จักรหัสชีวิตตอนที่ไปพอสเนาะไปเจอลูกศิษย์ของพระอาจารย์ ซึ่งเป็น อาจารย์ที่วัดโพเป็นคนที่นับถือผมคนหนึ่งแต่เขาเป็นอาจารย์ผมเขาถอดรหัสชีวิตผมให้ถอดรหัสชีวิตเสร็จปุ๊บท่านอธิบายว่าอย่างงี้ เฮ้ย มันตรงหมดเลยอะครับ คือตรงคือว่าอะไร ผมมันจะต้องผ่าตัดน่าจะต้องเจออะไรอย่างนี้ มันไม่น่าเชื่อไงครับ ว่ามันจะตรงอย่างนี้แฟนพอรู้ปุ๊บแฟนเขาก็อยากจะเรียนแล้วรหัสถอดรหัสชีวิตแต่ผมอะจริงๆแล้วผมติดตามเพจพระอาจารย์ ผมเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของพระอาจารย์อีกทีหนึ่งซึ่งสอนจากกระดูกเนาะแล้วผมก็เรียนเกี่ยวกับพวกแผนไทยมาค่อนข้างเยอะมาก ทุกไหนที่มันดีหรือว่าทั่วประเทศเนี่ยผมไปมาหมดแล้วครับ แล้วมาเรียนจากกระดูกกับลูกศิษย์พระอาจารย์ท่านให้อะไรมาเยอะ แต่ว่าก็เนาะอยาก ครั้งหนึ่งอยากมาเรียนกับท่านนะก็เลยจริงๆที่มาวันเนี้ย แฟนอยากเรียนรหัสถอดรหัสชีวิตแต่ผมอาจจะเรียนจากกระดูก แต่พอได้เรียน ถอดรหัสเสร็จปุ๊บโอ้มันคือชีวิตผมทั้งชีวิตเนาะ มันบอกอะไรผมได้เยอะมาก แล้วมาเจอพระอาจารย์ที่แบบอย่างที่แฟนพูดไปอะครับ อะไรอะ อะไรครับตื่นตั้งแต่เช้ายันนอนนะครับทำไม่หยุดเลยอะ
แบกที่นอนมาให้นอนอีกต่างหาก
แบบที่นอนแบบผมก็แบบประทับใจหลายๆอย่างกับพระอาจารย์นะครับ ผมก็ขอบกราบขอบพระคุณมากเลยนะพระอาจารย์นะครับ แค่นี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อวรรณานะคะ ชื่อเล่นชื่อนามาจากขอนแก่นค่ะ ค่ะ วันแรกที่เดินมาถึงเดินเข้ามามีรุ่นพี่เดินมาส่ง ขับรถมาด้วยกัน แล้วก็ เดินเข้ามาพระอาจารย์นะคะ ประทับใจมากเลย พระอาจารย์เดินออกไปแบบยิ้มให้ แล้วก็ทักทายนะดีใจมากเลยค่ะ แบบไม่เคยเจอค่ะ ไม่เคยมีเข้าร่วมพิธีกรรมแบบนี้ใหญ่ ๆ ไม่เคยค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ที่ตัดสินใจมาเรียนก็เพราะว่าอยาก ได้นำความรู้ประสบการณ์จากการเรียนเนี่ยไปใช้ เพราะว่านาจะเดินทางไปเมืองนอกนะคะ ไปทำงานที่ประเทศโปแลนด์ นาขอฝากด้วยนะคะ นาจะนำความรู้ นาจะเก็บเกี่ยว ความรู้จากตรงนี้ไปใช้ในการทำงานค่ะ ขอบคุณพระอาจารย์มากค่ะ นาขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็
ใกล้ๆปากนิดนึงครับ ใกล้ๆปากแล้วก็ชัดๆเลยครับ
ค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ นะคะ แล้วก็รุ่นพี่ทุกคนแล้วก็รุ่นน้องทุกคน อันนี้เป็น ศิษย์เก่านะคะ มาเนื่องในโอกาสวันเกิดของพระอาจารย์นะคะ ได้มาไหว้ครูนะคะเพราะปีนี้ยังไม่ได้ไหว้ครูของอาจารย์องค์ไหนเลย คนไหนเลยก็เลยมีพระอาจารย์ที่จัดก็เลยอยากมานะคะ พระอาจารย์ท่านเก่งมากท่านกล้าจัดท่านฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่าง ตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเราก็คิดว่าถ้าท่านกล้าจัดเราก็ต้องกล้ามาได้ เพราะหลายๆคนบอกว่าอย่ามาเลย ในไลน์กลุ่มบอกอย่ามาเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเห็นพระอาจารย์กล้าทำเนาะเราก็เลยอยากมานะคะ มันนัยยะในแล้วก็มาได้ปัญญาในนัยยะที่อาจารย์จุดเทียนในวันนี้ก็รู้สึกว่า ทุกครั้งที่เรารู้สึกมืดมนเราต้องมาหาแสงสว่างนะคะจริงๆพระอาจารย์ถนอมเป็นพระอาจารย์ที่เป็นแสงสว่างองค์แรกที่ให้เราเรียนวิชา แก้การนะคะ ทั้งหมดท่านเป็น พระอาจารย์องค์แรก ท่านเป็นครูบาอาจารย์องค์แรกคนแรกเลยที่สอนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องมีศาสตร์อะไรที่เราต้องเรียนให้ลึกซึ้งลงไปอีกนะคะ นอกจากที่เราจะเรียนปกติธรรมดา ท่านก็จุดประกายตัวนี้ให้เราจนเรามีทรัพยากรตัวหนึ่งขึ้นมาในวันนี้นะคะ ซึ่งเหมือนท่านเป็นผู้ให้แสงสว่างกับ ตัวเราเองนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกๆคนคงจะได้แสงสว่างในวันนี้กลับไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็ พี่ๆน้องๆค่ะรุ่นพี่และรุ่นน้องนะคะ สิ่งที่อยากพูดทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆก็พูดไปหมดแล้วนะคะ
หลอกอาจารย์ยังมีอีก
พูดซ้ำได้พูดซ้ำได้พูดซ้ำได้
ถ้าไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
ค่ะแต่ว่าที่มาครั้งนี้ก็ตั้งใจมา เนื่องในวันเกิดพระอาจารย์แล้วก็มาทบทวนรหัสชีวิตนะคะ เพราะว่า
เพิ่งมาเข้าใจนะคะครั้งที่พระอาจารย์ถอดรหัสให้นะโอ้ทำไมไม่เข้าใจสักทีนะรหัส1เองนะคะ IQ 1นะคะ ก็ยอมรับนะคะว่าIQ 1จริงๆนะคะ มาหลายครั้งแล้วก็ไม่จำสักทีแต่ว่าครั้งนี้นะคะก็ได้เจอรุ่นพี่นะคะ ที่ได้มาที่เราไม่เข้าใจนะคะอย่างเช่นพี่กาวาวนะคะ โกตุ้ยนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะก็เพื่อนๆร่วมรุ่นนะคะ มาก่อนเป็นพี่นะคะ มาทีหลังเป็นน้องใช่ไหมคะมาพร้อมกันเป็นเพื่อน อันนี้รู้เพราะว่าเมื่อก่อนมีแฟนเป็น เรียนแม่โจ้นะคะเป็นสโลแกนแม่โจ้เหมือนกัน <laughs> มาพร้อมกันเป็นเพื่อนนะคะ
แล้วมาหลายรอบเป็นอะไรคะ
เป็นหนึ่ง มาหลายรอบก็เป็นหนึ่งนี่ไง มาหลายรอบก็เป็นหนึ่ง
ครอบครัวเดียวกัน
เป็นหนึ่ง
มาหลายรอบก็เป็นหนึ่ง
ก็ดีใจนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะก็คือเริ่มเข้าใจ ของรหัสชีวิตนะคะว่าเรา ที่เป็นแบบเนี้ยถ้ามาหลายครั้งอ๋อมัน IQ 1นะมันต้องพัฒนา
มาหลายครั้ง
จนป่านนี้นะคะก็ยังเรียนอยู่นะคะก็เบื่อแล้วค่ะก็อาจารย์ก็ถอดรหัสชีวิตให้แล้วนะคะว่า ต้องไปทำมาหากินละ <laughs> ก็ ขอบคุณอาจารย์นะคะวิชาอาจารย์นะคะ อยากร้องไห้เนาะ
ร้องไห้ออกมาเลย
เต็มที่เลย
ร้องเลย ตื้นตันใจ
พวกเราหลับตาดูอยู่
หลับตาได้จดจ้อง ก็คือว่า วิชาของอาจารย์ทุกวิชาที่ได้เรียนไปได้เอามาใช้หมด ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ อาทิชาพรหมีค่ะ ก็เคยมาเรียนที่นี่2 ปีที่แล้ว เป็นรุ่น2ค่ะ แต่ก็ยังใช้วิชาอาจารย์ไปนิดหน่อยนะคะ IQ ไม่ใช่1นะคะ 7-8 IQ 8เลย เยอะเลยนะคะ มันล้นค่ะอาจารย์ล้น มาวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะรู้ว่าเป็น วันเกิดของพระอาจารย์ ตั้งใจมาเลยค่ะแถมไม่พอเอาอาจารย์โจมาด้วยอาจารย์ไป วันนี้เป็นวันดี เป็นวันเกิดของพระอาจารย์เนาะจะได้มาเรียนรู้ย้อนหลังแล้วก็ได้มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์เสกศาสตร์ เสกศาสตร์สนใจมากๆด้วยค่ะเพราะว่าเพื่อนเขาบอกมาว่าอาจารย์ท่านมา ทางอีสานเนาะก็เป็นเขมรก็ดีว่าศาสตร์พวกนี้เราก็สนใจอยู่เป็น นี่อยู่แล้วเป็นพื้นอยู่แล้วนะคะ เพราะตัวเองแล้วเป็นคนจังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงของ เป็นสายเงี้ยวอะค่ะเงี้ยวเป็นพระคาถาที่เคยใช้กับ ของตระกูลนะคะที่เคยใช้กับ มารักษาคนมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตรงนี้ก็เลยสนใจมากๆพร้อมกับวันนี้ก็เป็นวันดีด้วยเนาะก็เลยมากราบพระอาจารย์นะคะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกศิษย์ลูกหาตลอดไปตลอดไปนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะแล้วก็ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนอื่นต้อง กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆค่ะแล้วก็รุ่นพี่โดยเฉพาะอาจารย์ตุ้ยนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ให้ วิชาความรู้นะคะ วิชารหัสชีวิตนี่รู้สึกว่า มันเป็น แนวทางการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ เหมือน ชะตาฟ้ากำหนดเรามาแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะหนทางของเรามันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าการถอดรหัสชีวิตเนี่ยมันเหมือนแบบเรารู้แนวทางแล้วว่าเราจะเดินไปทางไหนอะไรยังไงดีอะค่ะ
อาจารย์ขอให้สัมภาษณ์เพิ่มหน่อยครับว่าที่พี่เคยไปดูหมอดูโหราศาสตร์หรือทำนายที่อื่นเนี่ยวันนี้ที่มาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างไหม
มันแตกต่างไหม ส่วนใหญ่อะจะเป็นหมอเดา <laughs> ที่อื่นนะคะไม่รู้ว่าเขาเดาจริงหรือว่ามันมีหลักการหรือว่าอย่างอะไรอย่างอื่นแต่อันเนี้ยคือมันเป็นแบบ การถอดรหัสตัวเลขที่มันเป็นชะตากรรมของเราอะคือ ถอดคนไหนคนไหนคนไหนออกมาก็แบบ มันใช่อะค่ะ แล้วก็ มันเหมือนบางครั้งมันเหมือนว่า เราถูกกำหนดมาแล้วอะว่าเราจะต้องทำอะไรหรือเป็นอะไร อย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้เรารู้ว่าเราขาดตรงไหนแล้วเราควรจะไปเพิ่มและพัฒนาอะไรบ้าง ค่ะ ขอบคุณมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประทับใจมากเลยมาที่นี่คือ ได้รับพลังงานบวกไปเต็มเลย เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนน่ารักมากแล้วก็ยินดี ดีใจมากที่ได้รู้จักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ถนอมนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนค่ะ เกดนะคะมาจากหาดใหญ่ค่ะ ก็นานแล้วนะคะที่ไม่ได้มาที่ตำหนักแห่งนี้ แต่ว่า มาทุกครั้งก็รู้สึกเหมือนว่าที่นี่เป็นบ้าน ทุกครั้งค่ะ ปกติเวลาเราเดินทางไกลไปที่ไหนคนเดียว เราจะต้องเตรียมตัวและเตรียมใจเป็นอย่างมากว่าเราจะเจอกับสถานการณ์อะไรแต่มาที่นี่ ไม่เคยต้องเตรียมใจอะไรเลยค่ะเพราะมัน รู้สึกเหมือนบ้าน มาในคอร์สเราก็รู้สึกเหมือนบ้านแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มาที่บ้านพระอาจารย์โดยที่ไม่ได้มีคอร์สนะคะ มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ ลงมาในเมืองดึก เราก็หาที่พักไม่ได้ก็ได้มาพักที่บ้านพระอาจารย์นี่แหละคือซึ่ง ปกติเราจะพักบ้านคนอื่น ไม่สนิทใจอย่างนี้ถ้าเราไม่รู้สึกว่าอุ่นใจและอบอุ่นและปลอดภัยจริงๆอ่ะเราจะไม่กล้าหลับที่บ้านคนอื่นเลย นะคะการมาครั้งนี้ ที่มาเรียนรหัสชีวิตอีกครั้งหนึ่ง โปรตุ้ยจะรู้ไหมเนาะว่าเราแอบมองอยู่ ใช่ค่ะ แรงบันดาลใจในการมาเรียนรหัสชีวิตในครั้งนี้คือหนูดูไลฟ์สดโปรตุ้ยนะคะติดตาม Facebook โปรตุ้ยอยู่ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมานั่งเรียนเป็นอาชีพ ก็ดูเรื่อยๆโอ้ยมันก็โปรตุ้ยก็ส่งความอยากเรื่อยๆนะ ซื้อตั๋วมาเลยเฉยๆไม่มีวางแผนอะไร เห็นพระอาจารย์ประกาศปั๊บก็มาเลยมาแบบงงๆเพราะบอกแล้วว่าที่นี่เรารู้สึกปลอดภัยเราเลยไม่ต้องวางแผนอะไรก็ได้เรามาเลยค่ะแล้วพอมาเรียนเสร็จปั๊บ ถ้าผลลัพธ์เรื่องการถอดรหัสชีวิตนะคะจริงๆเคยเรียน รหัสชีวิตไปแล้วครั้งหนึ่งแบบคร่าวๆแล้วก็ได้นำ Lucky Number ไปใช้ในการเปิดกิจการเมื่อตอนที่เรียนไปก็ พิสูจน์ในเรื่องของนามบัตรหลายๆอย่างนะคะผลลัพธ์พลังงานอะไรเนี่ยพิสูจน์ว่า เราเปิดร้านแล้วได้ผลไหมซึ่งมันก็ได้ผลแบบ 100% แบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดหวังอะไรที่อาจารย์ให้ไปทดสอบก็ทดสอบหมดนะคะ แต่ที่หยุดแล้วก็มีหยุดใช้นะคะเหตุที่หยุดใช้ก็รู้สึกว่า พอเรามีคำแนะนำมากๆอะค่ะเราก็จะคิดเยอะคิดมากจนไม่ได้ทำ คิดนามบัตรนี้คิดเป็น10ใบเลยค่ะพิมพ์ออกมาเป็น10ใบเลย เพราะว่าอะไรมันอยากได้และพัฒนาอยากได้แล้วอยากได้อีกเปลี่ยนแล้วเป็นอีกหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เอาเงื่อนไขอะไรมาใช้ในชีวิตเลย มันทำอย่างเดียวเลยมันได้แน่นอนหนูก็ทำไป แต่ทีนี้หนูเริ่มรู้สึกว่า ถ้าหนูพิสูจน์อ่ะหนูก็ได้แค่เล่าให้คนอื่นฟังแต่หนูไม่รู้ที่มาที่ไปของตัวเลข ที่มันมายังไงหนูก็เลยอยากมารู้ว่า พอไปดูให้คนอื่นได้แล้วอ่ะหนูอยากจะบอกกระบวนการมันด้วยว่ามันมายังไงความหมายเลขมายังไงทำไมเธอเป็นอย่างนี้อะไรอะไรเธอถึงเป็นอย่างเงี้ยหนูอยากจะมี เชิงวิชาการหรือวิทยาศาสตร์ มาพิสูจน์หรือมาบอกเล่าด้วยไม่ใช่ให้เขาแค่เชื่อ อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยตัดสินใจมาในคลาสนี้ค่ะ
แล้วสำเร็จหรือเปล่า
รอบสองแล้วหรือว่าต้องรอบสาม
พี่ถูกจุดเลย
โอ้ยคำถามนี้
จี๊ดนะรู้ไหม
รอบแรกนี่ก็ ยังไงรอบนี้หนูว่าอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวเอากลับไปใหม่นิดนึง โปรแกรมตัวเองใหม่ จิตเราเป็นนาย เราเป็นคนนำพลังงานของเราโดยแท้จริงแล้ว
รอบแรกนำไปใช้สำเร็จยังไงรอบนี้ก็สำเร็จอย่างนั้นแหละ
ต้องอย่างนี้ ต้องพันนี้ต้องพันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ มาจากสมุทรปราการค่ะ ที่มานี่ก็มาวันเกิดพระอาจารย์นะคะ แล้วก็มีโอกาสก็ได้เข้าเรียน ก็ ความจำสั้นรักฉันยาวค่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะตอนแรก ประมาณนี้ค่ะ ก็
มาครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกก็ประมาณนึง
อะไรพามาถึงนี่ล่ะครับ
อะไรพามาจัดกระดูก จัดกระดูก
จัดกระดูกอยากมาจัดกระดูก
มาเป็นตอนแรกมาวันเกิดเจอพระอาจารย์นะคะแต่ว่าเคยเจอพระอาจารย์เมื่อนานค่ะ พระอาจารย์เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยมีความวางใจไม่ว่าจะไปไหนถ้าบอก ไปหาพระอาจารย์อย่างเงี้ยก็โอ้ทันทีอะไรเงี้ยถ้าได้มีโอกาสนะคะบางครั้งมาก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเหมือนกันถ้าเพื่อนไม่ได้มามันไกลค่ะ
แล้วความตั้งใจที่มาครั้งนี้มีความตั้งใจมีเป้าหมายอะไรไหม
เป้าหมายคือก็ คืออยากเรียนรู้นะคะ ที่นี่มีอะไรให้รู้หลายอย่าง อะไรได้ก็คือรับได้เท่าที่รับ เพราะว่าเรา สมองไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ แต่ว่าอะไรที่ได้มาก็คือจะก็รับแล้วก็นำไปใช้ค่ะ เป็นประสบการณ์ชีวิตอะค่ะและสะสมไว้นะคะ
ถือว่าได้ไปแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนีน่านะคะ มาจากกรุงเทพค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกัน4 คนนะคะ มาวันเกิดพระอาจารย์ค่ะ พอดีได้เรียนรหัสชีวิตด้วย ดีใจมากเลยที่ได้เรียน <laughs> ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ ขอบใจขอบพระคุณ
เดี๋ยวขอเสียงเพลงสักเพลงก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมจะมอบเสียงเพลงให้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาสดๆนะครับสำหรับพวกเรา ที่นี่เป็นที่เยียวยาร่างกายแล้วก็จิตใจ ผมจะมอบเพลงนี้1 นาทีนะครับแล้วฝากให้ทุกคน แทนความรู้สึกของผมให้ทุกคนครับ
หลับตา
ไม่ออก